สวัสดียามเย็นครับพี่น้องวันอังคารครับนี่ เอาเฉลยที่ต่อได้มือวันอาทิตย์ครับหมายสามกุกครับพี่น้อง โอ้ จักมัน ผมมีแห้งคือจังได๋พี่น้อง นิ่งดีดี แต่ผมก็เห็นกิน น้ำนี่กินอยู่ครับแต่ หัวหานี่ผมไม่แน่ใจแต่ข้าวเปียกมีกินแน่ครับข้าวเปียกนี่ผมใส่หล่นเลยเด้ เป็น ได้มานี่ นกนี่เป็นนก เบื้องแล้วเป็นนกอุจจาระนี่ขี้เขียวเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับก้อนขี้เขียวๆเนี่ย ครับ พอตัว ของเก่ากงบักรูปร้อนผมบ่ได้ทายครับหมู่ก่อน หมู่นี้ก่อนไม่นะครับ นิ่งครับนิ่งมากๆเลยพี่น้อง แทบจะบ่ดิ้นนะพี่น้อง นี่ แทบจะบ่ดิ้นเลยว่าเถอะ รอลุ้นนะพี่น้อง เบื้องหน้าตาก็ยังบ่ทัน ชินกงครับ นี่ ลักษณะเป็นไงพี่น้อง สิคือสามกุกบ่ เนาะเบื้องซอยนะครับเบื้องซอยนะ คือบ่ครับพี่น้องหัวสีนุ่นๆจังหน่อยนี่ เนี่ย ครับผม มาแบบสั้นๆครับ มาทักทายย้ำเย็นย้ำแรงครับผม ก็ขอขอบคุณครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมคลิปผม นกเขาใหญ่สายคลองกับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม